รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณกำลังตกอยู่ในภวังค์ ความคิดนะคะ ความคิดความกังวลใจนะคะ เรื่องอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ มีการคิดไปล่วงหน้า คิดไปเยอะนะคะ เลยทำให้ตัวเองเนี่ยพะวงเองกังวลใจเอง ซึ่งเรื่องยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ คำแนะนำนะคะ ถ้าเลี่ยงการคิดมากได้ก็เลี่ยงนะคะ เปลี่ยนเป็นจากที่คิดเยอะๆเป็นลงมือทำเยอะๆนะคะ เมื่อเราลงมือทำเยอะๆเนี่ย เราก็จะค่อยเห็นหนทางแก้ไขรู้ว่าทางนี้ไปได้ รู้ว่าทางนั้นไปไม่ได้นะคะ ท้ายที่สุดนะคะ ทุกๆการลงมือทำก็จะเกิดผลนะคะ แล้วก็ผลนั้นเนี่ยก็จะนำมา ซึ่งความสำเร็จของคุณค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ ความรักสำหรับคนคุณช่วงนี้นะคะ คนของคุณเนี่ยเขารู้สึกว่า คุณคือ ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลยนะคะ คือความรัก คือความสุข คือความผูกพัน คือความทรงจำที่ดีนะคะ เรื่องราวอะไรที่เคยทุกข์ร้อนใจปัญหาอะไรที่เขาเคยเจอนะคะ เมื่อเวลาที่เขาได้มาเจอกับคุณแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่า เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยไม่เจ็บปวดอีกต่อไปนะคะ หรือว่าที่เจ็บปวดก็ มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ มีพลังงานมีความสุขมากขึ้นนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ ความรักสำหรับบางคนช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าฝั่งเขาเนี่ยจะเป็นฝั่งที่มีอะไรบางอย่างไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่คู่ควรกับคุณ ทั้งที่ลึกๆเนี่ยก็รู้ว่าคุณคือความสุขของเขา แล้วก็เขาเนี่ยก็น่าจะมี ความสามารถเพียงพอที่จะดูแลคุณ ทำให้คุณมีความสุขได้ แต่เพียงเพราะว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณน่ะ เห็นความดีงาม เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอ่ะ มันช่างดีเหลือเกิน ดีจน กลัวว่าตัวเขาเนี่ยจะ ไม่คู่ควร ไม่เหมาะสมกับคุณ แต่ ก็ ไม่ได้ท้อแท้เพียงแต่ว่าอาจจะ ต้องใช้เวลารวบรวมความกล้าหาญอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำมันให้สำเร็จค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ ความรักสำหรับบางคนนะคะในช่วงนี้นะคะ คนของคุณนะคะเขาเริ่ม รู้ตัวแล้วค่ะว่าการที่ได้คุยกันที่รู้จักกับคุณเนี่ยเขา มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มากกว่านี้ค่ะอยากจะ ทำอะไรให้มันจริงจังขึ้นนะคะแม้ว่าจะมีเป็นบางมุมบ้างที่ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็ส่วนน้อยเพราะว่า เขามอง เห็นแล้วว่าคนคนนี้คุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่เขาอยากคบด้วยระยะยาวนะคะเริ่มรู้สึกแน่ใจกับตัวเองแล้วว่าความรู้สึกที่มีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เข้ามาชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่าอยากให้เป็นคนของใจค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ ความรักสำหรับบางคนช่วงนี้นะคะ คนของคุณนะคะกำลังใช้เวลาที่มีนะคะไปกับการคิดถึงคุณ นึกถึงคุณนะคะ แล้วก็รอวันที่จะ ได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยเขามีความสุขมากเลย บางทีก็อาจจะเผลอยิ้มอยู่คนเดียวโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าที่เขากำลังยิ้มอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่า มีเรื่องราวมีความทรงจำระหว่างคุณกับเขาอยู่ในหัวนะคะ เหมือนรู้ตัวอีกทีก็รักคุณไปแล้วหมดทั้งใจเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นความสุขขอบคุณที่คุณเข้ามาเติมเต็มชีวิตทำให้เขา มีความสุขสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ ความรักสำหรับบางคนนะคะ คนของคุณมีข้อความอยากฝากมาบอกว่า เขาจะปกป้องคุณเองนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่างคุยกับคุณกับเขานะคะ เขาจะขออยู่ข้างคุณ ขอเป็นกำลังใจ ขอเป็นคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น เขาจะไม่ปล่อยให้คุณร้องไห้คนเดียว เขาจะเช็ดน้ำตา เขาจะดูแล เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่เลือกที่จะอยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณที่ยอมรับ ในกันและกันแม้ว่าเขาไม่ได้สมบูรณ์อะไรเลย ดีใจที่ได้รักคุณนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ในช่วงนี้ความรักของคุณนะคะ คนของคุณมีข้อความอยากฝากมาบอกถึงคุณนะคะว่าคุณคือความสุขของหัวใจเขานะคะ เขาดีใจแล้วก็มีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้พบกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากได้มองหาต้องการทั้งหมดมีอยู่ในตัวคุณเลยนะคะ เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้นะคะ มีความอุ่นใจนะคะ คุณสองคนเข้ากันได้ดีนะคะ เรื่องทะเลาะกันก็ไม่ค่อยมีหรือว่าถ้าจะมีก็จะปรับความเข้าใจคืนดีกันได้ง่ายค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้ ดูเหมือนว่าจะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ อาจจะ มีการเจรจา ทางธุรกิจเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้อง แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ เป็นทางผู้รับแล้วก็เป็นทางผู้ให้นะคะ ถ้าสิ่งที่คุณต้องการยังไม่บรรลุผลนะคะ อาจจะต้องมีการเจรจาเพิ่มเติมนะคะ พูดกันมากขึ้นนะคะ ทำความรู้จักทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้ามันยังไม่สำเร็จวันนี้ก็ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เมื่อวานไม่สำเร็จเราก็ยังมีวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ กำลังค้นหาอะไรบางอย่างนะคะ กำลัง พยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้อะไรบางอย่างมา โดยที่ในระหว่างทางที่ค้นหาไปนั้นเนี่ย ก็มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ไม่น้อย แล้วก็ลึกๆก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่อยากได้เนี่ย ได้มาแล้วจะมีความสุขจริงหรือเปล่า มันอาจจะเป็นช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งที่ทำให้คุณได้กลับมาคิดจริงๆว่า ในสิ่งที่คุณอยากได้กับความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องแลกเนี่ย มันคุ้มหรือเปล่า มันตอบสนองสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า หรือว่าแท้จริงแล้วเนี่ย บางทีการไม่ได้อะไรบางอย่างมา แต่ว่าไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากขนาดนั้น อาจจะเป็นคำตอบก็ได้ค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะสำหรับบางคนนะคะในช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนกำลังท้อหรือเปล่า รู้สึกว่าต้องสู้อยู่เพียงลำพังคนเดียวนะคะ เราอยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณนะคะ อยากจะบอกว่าคุณเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณที่สู้อดทนมาจนถึงตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำทุกความดีงามที่คุณได้ทำนะคะ เราขอบคุณแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณมากเลยนะ ดีใจจังเลยนะคะที่โลกใบนี้มีคนอย่างคุณเนาะ ดีใจจังเลยที่ได้เห็นคนคนหนึ่งพยายามทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อตัวเองนะคะ เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นเพื่อวันพรุ่งนี้นะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ค่ะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะสำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้ถ้าสิ่งที่ทำเนี่ยรู้สึกว่ามองไม่เห็นหนทางเลย ไม่รู้จะอดทนไปเพื่ออะไร แล้วก็รู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ ไม่ใช่สิ่งที่เรารักจริงๆก็ได้นะคะอันที่จริงก็มี2หนทางนะคะ หรือว่าก็อันนี้เป็นช้อยเผื่อให้คุณเลือกอีก2ช้อยนะคะ คืออยู่แล้วก็เรียนรู้ไปจากตรงนี้นะคะ ในทุกพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ย มีเรื่องอะไรให้เราเรียนรู้ได้เสมอ ไม่ว่าเราจะรักมันชอบมัน ทำมันอย่างมีความสุขหรือเปล่า หรือว่าจะพาตัวเองออกไปจากคอมฟอร์ตโซน ไปสู้เพื่อสิ่งที่เรารัก ไปสู้เพื่อสิ่งที่เราต้องการจริงๆ